นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เอเสวันโต ทุกขัสสะ ที่สุดแห่งทุกข์ อยู่ที่ไหน มีที่ใดในโลกไหม ที่คนเราไปถึงแล้ว จะไม่เวียนว่าย เกิด แก่ เจ็บ ตาย อีกต่อไป ครั้งหนึ่ง โลหิตตัสสะเทพบุตร ในอดีต เคยเกิดเป็นฤาษี มีฤทธิ์เหาะได้ ตั้งใจจะไปให้ถึงที่สุดของโลก หวังว่าที่สุดของโลกนั้น จะไม่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ได้เหาะไปตลอดชีวิตหนึ่งร้อยปี โดยไม่กิน ไม่หลับ ไม่พัก เพื่อหวังจะไปให้ถึงที่สุดของโลก แต่ก็ยังไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นได้เลย สุดท้ายก็ตายกลางทาง แล้วมาเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ ได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีสถานที่ใดไหม ที่ไปถึงแล้ว สัตว์จะไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติอีกเลย ที่สุดแห่งทุกข์ ที่ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่สามารถไปถึงได้ด้วยการเดินทาง ไม่ใช่สถานที่ แต่อยู่ในกายนี้เอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า แน่เธอ ที่สุดโลกแห่งใด อันสัตว์ไม่เกิด ไม่แก่ ไม่ตาย ไม่จุติ ไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่า ใครๆอาจรู้ อาจเห็น อาจถึงที่สุดแห่งโลกนั้น ได้ด้วยการไป แน่เธอ ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่ง ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เอง เราได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลก ความดับสนิทไม่เหลือของโลก และทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ ดังนี้แล ที่สุดแห่งทุกข์ เมื่อไม่มีการน้อมไป ไม่มีการมาการไป และไม่มีการเกิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี เมื่อปัสสัทธิมี นติ การน้อมไปย่อมไม่มี เมื่อนติไม่มี อาคติคติ การมาและการไปย่อมไม่มี เมื่ออาคติคติไม่มี จุตูปปาตะ การเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี เมื่อจุตูปปาตะไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ ที่สุดแห่งทุกข์ ด้วยมรรควิธีสักแต่ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เมื่อใดเธอเห็นรูปแล้ว สักว่าเห็น ได้ฟังเสียงแล้ว สักว่าฟัง ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางผิวกาย ก็สักว่าดม ลิ้ม สัมผัส ได้รู้แจ้งธรรมลม ก็สักว่าได้รู้แจ้งแล้ว เมื่อนั้น เธอจะไม่มี เมื่อใดเธอไม่มี เมื่อนั้น เธอก็ไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่น ไม่ปรากฏในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง เอเสวันโตทุกขสะ นั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์ละ สาธุ